สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คอจิ สองพันสิบแปด นำทุกท่านไปที่สนามคัมป์นูนะครับ ชมฟุตบอลลาลีกาของสเปนนะครับ เกมนี้เป็นเกมต้องบอกว่าซุปเปอร์บิ๊กแมตช์นะครับ นี่คือศึกเอลคลาสิโก้ครับ บาร์เซโลนาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเรอัล มาดริดนะครับ ตอนนี้นักเตะทั้งสองทีมลงสู่สนามนะครับ ถือว่าก็เชื่อว่าเป็นคู่ที่แฟนบอลทั่วโลกจับตามองนะครับคู่นี้ ถึงแม้ว่า บาร์ซ่าไม่วันนี้ไม่มีเมสซี่ส่วนคริสเตียโนโรนัลโดก็ ไม่ได้อยู่ในเรอัล มาดริดด้วยนะครับ เมสซี่เจ็บนะครับ ส่วนโรนัลโดก็ไปอยู่กับยูเวนตุสนะครับ เป็นครั้งแรกในรอบ สิบเอ็ด ปีนะครับ ที่ทางเมสซี่โรนัลโดไม่ได้อยู่ในศึกเอลคลาสิโก เดี๋ยวเรามาดูรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงของ ทั้งสองทีมเริ่มฝั่งบาร์ซ่าผู้รักษาประตูเป็นมาร์ค อันเดร แตร์สเตเกนแผงหลังคิราปิเก้ ยูติตี้ เซลโรเบโต โคเนียบาตรงกลางครับ บุสเกต เอโดวิดาล ราคิติช และหน้าเป้า คูตินโญ่ ซัวเรส และโอสมาน เดมเบเล่นะครับ อย่างที่เรียนท่านผู้ชมนะครับ ไม่มีเมสซี่นะครับ วันนี้ ส่วนเรอัล มาดริดนะครับ ผู้รักษาประตูเป็นทิโบกุกตัว แผงหลังซิโอ รามอส นาโช ดานิเอล คาวาคาว มาเซโล ตรงกลางครับ อิสโก โทนี่ ครอส โมดริช และหน้าเป้าเป็น อาเซนซิโอ คาริเบนเซม่า และแกเรตเบลนะครับ เอาละครับ ศึกเอลคลาสิโก เริ่มแล้วครับ บาร์ซ่าเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับ จากซ้ายไปขวานะครับ บอลฉลับมาซัวเรสโดนสไลด์ยังได้ครับ ผู้ตัดสินให้เล่นต่อ เดมเบเล่เปิดไปก็แล้วแถวสองโอ้โหได้ออกแรงเซฟครั้งแรกของเกมนี้ครับ เป็นเอโรวิดาวที่ ยิงไกลครับ แต่ทิโบกุกตัวก็ปัดทิ้งออกไปได้ครับ ดูว่าอีกครั้งนะครับ จังหวะแรกเดมเบเล่เปิดมานี่ครับเที่ยวมาแล้ว เดมเบเล่ ไปสับไกลเลยครับ ลูกเตะมุมของบาซ่า อีวาน ลาคิติชครับ เปิดมาแล้วไปเข้ามือทิโบกุกตัว อ่าแล้วบอลออกข้างครับ เป็นลูกทุ่มของทาง บาร์เซโลนา โคเนียบาทุ่มมา คูตินโญ่จิ้มมาให้ซัวเรสติดเชลรามอสแล้วครับ คาบาคาว คาบาคาวให้มาที่โมดริช คืนหลังที่ซิโอรามอส โทนี่ครอส โมดริช ลูก้าโมดริช ให้ที่โทนี่ครอสเกเรตเบล คาบาคาวเบล หรือว่าเกเรตเบลหนีได้ครับเกเรตเบล เบล เลือกเลือกอย่างเงี้ยเร็วไปไปในกรอบเขตโทษเกเรตเบลด้วยซ้ายโอ้โหหนึ่งศูนย์เลยครับ โอ้โอกาสครั้งแรกของทางเรอัล มาดริดครับของ แกเรตเบลโอ้โห เป็นประตูเลยครับครั้งแรกของเกมนี้ของเรอัล มาดริดนะครับ โอ้ไม่ได้เซฟเลยครับบาแต่แต่เซคันด์เอาครับ ทีมเยือนเรอัล มาดริดขึ้นนำครับ โอ้โหเดี๋ยวเราดูภาพช้ากันอีกครั้งครับ เบล หนีแผงหลังได้มาครับหนีแผงหลังทั้ง หนีลาคิติดนะครับ เดี๋ยวดูกันอีกครั้ง มี โรเบโตอยู่นั่นด้วย ความสามารถเฉพาะตัวครับนี่ครับแหวก มาครับ โอ้โหเฉียบขาดมากครับแกเรตเบล หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เรอัล มาดริดบุกมานำบาร์ซ่าที่คัมป์นูแล้วครับตอนนี้ น่าสนใจครับ บาร์ซ่าจะเล่นอย่างไร เดมเบเล่ให้หลุยส์ซัวเรสจิ้มแต่ซัวเรสยังยังได้โอ้โห มา หกตัว super save ครับ มาลูกยิงของหลุยส์ซัวเรสดูกันอีกครั้งครับนี่ครับ เดี๋ยวได้จิ้มมาซิลรามอสนี่คือสไลด์ไม่โดนบอลแล้วนะครับ ซัวเรสดีได้แต่ซัวเรสยิงลูกนี้ก็ ติดเซฟทุกตัว ลูกเตะมุมของบาร์ซ่าโดยอีวานลาคิติชนะครับ ลาคิติชเปิดมาโดนโขกทิ้งออกมา โทนี่ครอส อิสโกเคลียร์ออกไป บอลอยู่ที่มาเซโลครับ โทนี่ครอส มาเซโล เบเซม่าจิ้มต่ออาเซซิโอบอลฉลับอิสโกอาเป็นบาซ่าได้ เอโรวิดาล โยนมาด้านขวาครับติดมาเซโล มาเซโลโดนซัวเรสกับเดเบเล่แต่ยังได้ครับเป็นบาซ่าได้ เดเบเล่ชิปมาให้กับคูคูตินโญ่มาแต่เบาครับ ไปเข้ามือทิโบกุกตัว ราคิติช เฮราปิเก้ ราคิติช ให้มาซัวเรส ฮาโรวิดาลวิดาลโดนจิ้มอ้าวเป็นฟรีคิกของบาซ่า ราคิติชเล่นเร็ว เดเบเล่เล่นไม่ได้ครับแล้วมาเซโลเกี่ยวมา อาเซโอไหลทะลุช่องแล้วปีเก้ทำได้ดีครับขึ้นกลับไปที่เตเซเกน เบเซม่ากะจะหลุดนะครับแต่ว่า ปีเก้บังไว้ได้ เกมเดินต่อครับเป็นของบาซ่าราคิติช ซัวเรสออกซ้ายแต่ ไม่ถึงโคตินโญ่ครับข้าวดักไว้ได้ก่อน โทนี่ครอส เชลรามอส โมดริช อีคาบาคาวถึงจะไปที่โมดริช โมดริช อ่าโดนจิ้มออกข้างอ่าเป็นลูกทุ่มของบาซ่านะครับ บอลโดนโมดริชออก โคตินโญ่ ราคิติช ราคิติชจะ เปิดได้ครับราคิติชแล้วเปิดมา <laughs> เดมเบเล่ โหนเยอะไปหน่อยครับโอ้โห พวกตัวเนี่ย จะต้องกระตุ้นลูกทีมนะครับ <laughs> ปล่อยให้บาซ่าหลุด มามีลุ้นทำประตูนะครับ ผ่านครึ่งชั่วโมงแรกครับ ศึกเอลคลาสิโกเป็นทีมเยือนเรอัล มาดริดนะครับบุกมานำ คาบาคาว เบล เอริกเบล ไหลให้คาบาคาวคาบาคาว เอาไหลให้เบนเซม่าโอ้โหแต่เซเกนปิดมุมได้ดีครับ ก็ยัง ไม่ได้ลูกที่สองนะครับทางด้านเรอัล มาดริด ดูครับเบล คาบาคาวหรือเบนเซม่าครับ จังหวะให้แม่ ลูกเตะมุมของเรอัล มาดริดโดยโทนี่ โครสนะครับ สั้นๆกับโมดริชเปิดมาเบนเซม่าเปลี่ยนทางโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ บอลหลุดเสาสองออกไปครับ เล่นสั้นโมดริช เปิด ไปเข้าศีรษะเบนเซม่าพอดีแต่ว่า ทิศทางหลุดกรอบออกไปนะครับ อ้าว อิสโก้ แทงมาให้อาเซนซิโอหนีปีเก้ได้ อาเซนซิโอไล่อิสโก้อาเซนซิโอยังได้อยู่ให้ที่โมดริชติดบล็อกครับแล้วโมดริชอีกทีโอ้โหแต่เซคันด์ super save เลยครับจังหวะ นี้ของทางเรอัล มาดริด โอ้แล้วบาร์ซ่าจะสวน ซัวเรสโดนแย่ครับโดยโทนี่โครสโมดริช คาบาข้าว เปิดมาแล้วมงดักไว้ได้ก่อนครับ โรสเกตให้มาที่เดเบเล่ โรวิดาล เชโรเบโต ให้ซัวเรสซัวเรสหนีจิ้มต่อที่เอโดวีดาลโอ้โห หลุดกรอบครับ โอ้โห ก็ยังตีเสมอไม่ได้ครับทางด้านบาร์ซ่า นิดเดียวครับลูก แปรของทางอาร์โนวีดาล ครับโรเบโต ซัวเรสแล้ววีดาลโอ้โหนิดเดียวครับ เชอรามอส คาบาข้าว ไอมาที่โมดิช เบล คาบาคาวหนีแต่ ได้ ทุ่มครับบาซ่า นาทีสุดท้ายแล้วครับ ไหลมาลามอสถึงก่อนครับแล้วคุณไปที่ติโบกุตัว โมดิช โมดิชหนีได้ครับโมดิช แล้วไหลทะลุช่องมาเบนเซม่าแต่ว่าโอ้เบนเซม่าแย่งกับบิเก้มาได้เบนเซม่าเปิดมาแล้วซิโอโรเบโตมงออกมาครับ บอลของมาดริดนะครับ โมดิชเปิดมาแล้วเบนเซม่าโอ้โหแล้วเอาแล้วซ้ำโดยอาเซซิโอล้ำหน้าครับ โอ้โหเกือบจะสองศูนย์ นิดเดียวครับ ถึง ไม่ล้ำก็ไม่เข้าครับเพราะบอลไปโดนเสา จบครึ่งแรกครับ บาร์เซโลนาครับตามหลังเรอัล มาดริดอยู่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ ช่วงนี้เราพักกันครู่ครับ เอาละครับ ชมครึ่งหลังกันต่อครับ บาร์เซโลนากับเรอัล มาดริดนะครับ ศึกเอลคลาสิโก้ เป็นเรอัล มาดริดนะครับ ที่บุกมานำบาร์ซ่าอยู่ตอนนี้นะครับ คาบาข้าวทุ่ม ทุ่มไกล เบนเซม่าได้ เบนเซม่าด้วยซ้าย โอ้โห ปัดได้ครับ แล้วซ้ำ โอ้โห ไม่ได้ครับ โอ้โห ลูกซ้ำของทางมาเซโลครับ โอ้โห เรอัล มาดริด ชวดลูกสองครับ เบนเซม่ายิงแล้ว คือแต่สแกนปัดมาเข้าทางมาเซโลพอดีแต่มาเซโลซ้ำออกไปเองครับ โอ้โห โอกาสทองจริงๆครับ ที่น่าจะได้ลูกที่สองครับ อ้าว แล้วเบล เกือบจะได้ คนนี้เอาป่ะ ซัวเรสให้ที่คูตินโญ่ คนนี้เอาบา จิ้มต่อมาให้หลุยส์ซัวเรสได้ครับ ซัวเรส แล้วให้วีดาว เล่นไม่ได้ครับ แล้วนาโช เคลียร์ออกมาแล้วหรือไม่ได้จะสวนนะครับ เบนเซม่า เบนเซม่า ไหลให้แกเล็กเบลอาครับ เบล มีเวลาเบลให้ที่อาเซนซิโอแถวสองเบนเซม่าแม่เบาครับ ยิงไม่ถนัดเท่าไหร่ คาบาข้าว เบลหรือมาดริดได้แล้วนะครับ เบล เบล ออกขวาอ้าวติดโทนี่อัลบา คูตินโญ่ ให้ลาคิติช ลาคิติช เลือกอย่างไรลาคิติชอยู่ในกรอบเขตโทษลาคิติชหนีฝืนเล่นไปนิดนึงแต่ยังได้อยู่ครับแล้วมีดาวโดนสไลด์ไม่ฟาวครับ เป็นจังหวะที่มาเซโลสไลด์ลูกนี้บอลของเรอัล มาดริดแล้วครับอาเซนซิโอ เบนเซม่า เบนเซม่าติดปีเก้ขึ้นกับหลังไป ยูติตี้ เซโบสเกต โอกาสการทำประตูก็ค่อนข้าง จะ น้อยอยู่นะครับ ผ่านมา หกสิบห้า นาทีเดมเบเล่เบาครับ ไปเข้ามือตัวพวกตัว บุสเกต โซเลสออกขวาเดมเบเล่ เดมเบเล่ให้ที่วีดาวีดาไหล <laughs> นาโชเขี่ยวออกไปครับ อ่า ไม่นั้นนี่อาจจะเสร็จหลุยส์ซัวเรสได้ บุสเกต ยูติตี้ บุสเกตอีกครั้ง ยูติตี้จะขึ้นอย่างไรครับบาซ่า เราเป็นมาดริดโทนี่โครสให้เบล บุสเกต อันนี้เอาบายูติตี้ โอ้โหมาถึงตรงนี้ อ่าดูจังหวะนี้ ผล คาบาคาว เปลี่ยนแล้วครับเอาเดนิส ซัวเรสลงไปแทนอีวานลาคิติสแล้วครับ ของฝั่งบาซ่าลุ้นต่อครับลูกทุ่มของบาซ่าโดยโคติโอบาทุ่มมา ซิโอโบสเกต โคตินโญ่ แล้วให้เดมเบเล่โอ้โหหลุดกรอบครับโอ้โห ก็ยังตีเสมอไม่ได้ครับบาซ่า ยังไม่ได้ครับประตูตีเสมอฤดูกาลที่แล้วนี่บาซ่ากับเรอัล มาดริด เล่นที่คัมโนเสมอกัน สองสอง นะครับ เกมสุดท้ายที่เมสซี่และ โรนัลโดอยู่ในศึกเอลคลาซิโก้นะครับ ส่วนที่เบอร์นาบิวเนี่ย บาซ่าบุกมาชนะ สามศูนย์ เลยนะครับ มาถึงตรงนี้ เรอัล มาดริดนำอยู่นะครับหรือซัวเรส ซัวเรส สไลด์ที่บอลครับ ตัดได้ครับนาโช อาเซซิโอ อาเซซิโอโดนดักแล้วเป็นบอลของบาซ่าคิราปิเก้ ชิโกโรเบโตให้มาโอสมานเบเล่ โรวิดาล วิดาลเปิดมั่นด้วยซัวเรสไม่ล้ำหลุยส์ซัวเรสแล้วโอ้โหตีเสมอไม่ได้ครับโอ้โหบาซ่า โอกาสทองอีกครั้งครับ ที่ จะตีเสมอแต่หลุยส์ซัวเรสยิ่งหลุดกรอบครับดูครับ โอ้โหแต่ว่ามีรามอสมากดดันด้วยนะครับ อ่า ยังไม่ได้อ่าน่าจะแลบลามอสด้วยนะครับลูกเตะมุม เอาเมาคอมครับลงไปแทนโอสมานเดมเบเล่เล่นสั้นนะครับ โคลินโย ไหลโคเนียบาเดนิสซัวเรสบอลฉลับได้ลูกเตะมุมต่อครับ อ้าวเหมือนจะ ยิงออกเองเหรอครับ ยิงออกเองโอ้โหเดนิสซัวเรส ตอนที่เราดูเมื่อสักครู่เนี่ยมันจะฉลับ แต่ผู้ตัดสินให้เป็นลูกตั้งแต่จากประตูของมาดริดนะครับ เกมล่าสุดที่ เรอัล มาดริดบุกมาชนะบาร์เซโลนาได้เนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบ สี่ นะครับ ตอนนั้นเนี่ยเป็นซีดานนะครับคุมฤดูกาลได้ให้กับเรอัล มาดริดแล้วดูจังหวะนี้ครับโอ้โหแกเรตเบล ลูกยิงจากทะยานอากาศแต่ลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับ เกมนั้นนี่ มาดริดบุกมาชนะ สองหนึ่ง นะครับ น่าจะมีการเปลี่ยนตัวเพิ่มนะครับ ของฝั่ง เรอัล มาดริดนะครับโดยเอา โอโซล่าลงไปแทนนิคาบาคาว เวลาเหลือไม่เยอะครับบาร์ซ่าต้องเร่งนะครับตอนนี้ แกเรเบล โครส โอโซล่าโซเลสดักได้เดนิสโซเลสให้มา เมาคอม โดนดักอีกครับ ทดสี่นาทีครับ บาร์ซ่าหรือว่า จะแพ้นัดแรกในฤดูกาลนี้ในบ้านตัวเองหรือเปล่าครับ พวกตัว ถ้ามาดริดชนะนี่น่าจะเรียกความมั่นใจได้เยอะครับเพราะว่าผลงานที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ค่อยดีครับ สัปดาห์ที่แล้วก็เล่นในบ้านตัวเองนะครับก็แพ้เลบันเต้คาบ้านมานะครับ วีดาวให้ที่เมาคอม เมาคอมฉลับ <laughs> ไม่ได้ครับแล้วจบครับโอ้โห บาร์เซโลนาครับแพ้คารัง ในบ้านตัวเองนะครับคัมโนต่อเรอัล มาดริดครับ คู่ปรับตลอดกาลครับ ส่วนประตูต่อหนึ่งประตูชัยเพียงแค่ลูกเดียวครับ สามแต้มเป็นของเรอัล มาดริดนะครับเอาครับ ผมต้องลาไปก่อนนะครับ ถ้าหากพลาดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผมเกมคู่นี้จะเล่นจริงในวันอาทิตย์นี้นะครับ ช่วงเวลา สี่ทุ่มสิบห้านะครับ ตามเวลาบ้านเรานะครับ นี่ประตูชัยของ เรอัล มาดริดนะครับ โดยแกเรตเบลอ่ะครับ ผมลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
They also stay up third.